สงสารแต่แม่ปลาบู อาศัยอยู่ ในฝั่งคงคา นางเอ้ยเป็นลูกกำพร้า ถึงเวลา มาร่อนรำร่อนแต่รำแก่เหลือแต่รำอ่อนเอารำมาร่อน ให้แก่แม่ปลา มารดาฉันอยู่แห่งไหนหรือจะตายในฝั่งคงคา สงสารนางเอ๋ย กำพร้า พร่ำเรียกหา แม่ปลาบูทอง ร่อนแต่รำแก่เหลือแต่รำอ่อนเอารำมาร่อน ให้แก่แม่ปลา มารดาฉันอยู่แห่งไหน หรือจะตายในฝั่งคงคา สงสารนางเอ๋ย กำพร้า พร่ำเรียกหา แม่ปลาบูทอง
ทรงเป็นพระโอรสเหรอเพคะ
ใช่จ้ะ แม่คณิษฐาสัมผัสได้ ว่ากำลังมีเทวดาตัวน้อยๆคอยที่จะออกมาหาทุกคนอยู่จ้ะ
นี่ถ้าองค์เหนือหัวพรหมทัตทรงทราบ คงจะดีพระทัยมากเพคะ
จ้ะ แต่ว่า พระราชมารดาของพระองค์นะสิจ๊ะ คงจะไม่ยินดีนัก พระองค์ทรงรับของที่เราถวายไปบ้างหรือเปล่า
รับเพคะ แต่ว่า
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ อย่างน้อยก็ยังรับไว้ ไม่ฝากทิ้งเหมือนแต่ก่อน เราก็ดีใจมากแล้วจ้ะ
เพคะ
เออ พระชายา
จี กลิ่น เราดีใจมากเลยนะ ที่พระเจ้ากลับมาหาเรา ขอบใจมากนะ แล้วก็ ขอโทษ
ไม่ต้องกล่าวขอโทษเพคะ พวกหม่อมฉันรู้เรื่องอ้ายแล้ว
หม่อมฉันไปหาป้าจำปามาเพคะ
จีกิน เรื่องนี้ ที่นี่ไม่มีใครรู้นอกจากเจ้าพี่
อ๋อ
อ๋อ
ไม่ใช่พระชายานะพระมเหสีนะยะ
จริงเหรอ อุ้ย มีน่าล่ะ ดูทรงมีสง่าราศีพระชวีผุดพอง
เรื่องนั้นน่ะไม่ใช่เพราะตำแหน่งหรอกนะจ๊ะ แต่เพราะว่า เราท้อง
ท้อง
อย่าดังไป ได้ผู้ชายด้วยนะ
ค่อยๆค่อยๆทรงพระครรภ์
ขอโทษจ้ะ
ความสุขล้นหัวใจ ดังในฝัน มีเปรพันครองรักมัน สม สมาน แต่บัดนี้เงาแค้นซ่อนหมู่มาร หวังแหลกลานทำลายล้างมิ รู้ตัว
เราจะนำชุดพระโอรสใส่พาน แล้วเอาผ้าคลุมไว้ไปถวายเจ้าพี่ ถ้าเจ้าพี่เปิดมา ก็จะต้องตกพระทัยแน่
แค่คิดก็ตื่นเต้นแล้วเพคะ
โอ้ยหลานนะชื่ออะไรดีนะ ใช่หน้าที่เราที่ไหนแล้วโอ้ย
มีสารส่งมาจากเรือนเก่าเพคะ แจ้งว่ามาจากพระราชบิดาของพระองค์เพคะ
ของพ่อเราเหรอ
เพคะ
ในที่สุด พ่อก็ตอบกลับมา
พระมเหสีทรงเป็นอะไรเพคะ
พ่อของเรา กำลังจะตาย
นี่เจ้าจะไปจริงๆเหรอ เราเพิ่งหนีมาจากที่นั่นได้นะ
มันจะเป็นไปได้ยังไงเพคะ ล่าสุดพวกหม่อมฉันเพิ่งจะไปเจอพระบิดามาเองนะเพคะ
ใช่ใช่ก็ไม่มีวี่แววว่าจะเป็นอะไรไปนะเพคะ ยืนได้สบาย
หรือว่าพวกนั้นโกหก นี่เอ้ย เอ้ยอย่าไปเลยนะ
แต่ถ้าพ่อเอ้ยกำลังจะตายจริงๆล่ะเพคะ เอ้ยจะไม่มีโอกาสได้ลา หรือว่าได้เจอหน้าพ่อเลยนะเพคะ อย่างน้อย ก็ให้เอ้ยได้ไปเจอ หรือว่า พาพ่อมาอยู่ที่นี่เถอะนะเพคะ
นี่จีกลิ่น ได้คุยอะไรกับท่านบ้างไหม
เออ เออ ไม่เพคะ เขาก็ยืนเฉยๆแต่ไม่ได้พูดอะไรเลยเพคะ
เจ้าพี่ แบบนั้นไม่ปกตินะเพคะ จริงๆพ่อไม่ปกติตั้งแต่วันที่เราหนีออกมาแล้วนะเพคะ เอ้ยสงสารไป พ่อก็ไม่เคยตอบกลับมา ให้เอื้อยไปเถอะนะเพคะ เวลาไม่เคยคอยใคร เอื้อยเป็นห่วงพ่อ
ก็ได้ งั้นพี่ไปด้วย เดี๋ยวไปกันให้หมดนี่แหละ พี่ก็พอมีวิชาอยู่บ้าง พี่ไม่กลัวพวกมันหรอก
ขอบพระทัยนะเพคะ
ไม่ต้องร้องนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พระโอรสพระเจ้าค่ะ พระมเหสีและองค์เหนือหัวเสด็จออกไปข้างนอกแล้วพระเจ้าค่ะ
นี่สินะเวลาที่ข้ารอมาเนิ่นนาน ฆ่ามันได้เลย
พระมเหสีด้วยหรือพระเจ้าค่ะ
ฆ่ามันให้หมด
พระเจ้าค่ะ
มันจะมาจริงเหรอแม่หมอ
มาสิวะข้าน่ะเพ่งดูแล้วพวกมันน่ะกำลังมา <laughs>
เดี๋ยวขึ้นไปทั้งหมดนี่แหละ รวมทหารด้วย ดูสิ ว่าจะกล้าทำอะไรอยู่ไหม
พระชายาเอ้ย หม่อมฉันขอประทานอภัยเพคะ อ้ายผิดไปแล้ว ได้โปรดอภัยให้อ้ายด้วย
อย่ามาแตะต้องตัวเอื้อย และนี่คือพระมเหสี ไม่ใช่พระชายา ตำแหน่งที่เจ้าต้องการมากที่สุดยังไงล่ะ อ้าย ดีใจที่ได้เจอตัวจริงสักที แม้เราจะเคยใช้เวลาร่วมกัน แต่เราก็ไม่เคยรู้จักกันจริงๆเลยใช่ไหม พอเราได้เห็นตัวตนของเจ้า เราก็รู้ได้ทันที ว่าเราไม่ได้รักเอ้ยที่หน้าตา
องค์เหนือหัว
จริงๆโทษของพวกเจ้าใหญ่หลวงมากนะ จงพึงระลึกนึกถึงบุญคุณของเอื้อยไว้เถอะ เพราะเมตตาของเอื้อย ทำให้พวกเจ้าไม่ถูกประหาร กราบสิ
เพคะ
ตรัสว่าอะไรอ่ะฉันงงไปหมดละ ทำไมถึงมีพระมเหสีสองพระองค์อ่ะ
เดี๋ยวฉันเล่าให้ฟังจ้ะ ตอนนี้จับตาดูสองแม่ลูกนั่นไว้ให้ดีก็พอ
องค์เหนือหัวเพคะ อ้ายผิดไปแล้ว อ้ายคงรักพระองค์มาก มากจนทำผิดไปเพคะ
รักกันเหรอ ไม่ใช่หรอกมั้ง เราไม่เคยคุยกันด้วยซ้ำจะรักกันได้ยังไง เจ้าก็แค่โลภมาก เห็นแก่ตัว และขี้อิจฉา ทนเห็นเอื้อยได้ดีมากกว่าไม่ได้ต่างหาก คนอย่างพวกเจ้าไม่มีค่าพอให้เราเสวนาด้วยซ้ำ เราจะไม่ให้เอื้อยยุ่งเกี่ยวกับพวกเจ้าอีกต่อไป และจะพาพ่อของเอื้อยเข้าไปอยู่ในวัง
เจ้าพี่ พอเถอะเพคะ นาคณิถีกับอ้าย คงสำนึกผิดแล้วเพคะ
ใช่เพคะ น้าขอโทษเพคะ ต่อไปนี้ น้าจะสั่งสอนลูกของน้าใหม่ จะไม่เกิด เรื่องแบบนี้อีกเพคะ
แล้วพ่อละจ้านาคณิถี พ่ออยู่ไหนจ๊ะ
อยู่ในห้องเพคะ
นี่
อะไรของพวกแกเนี่ย
องค์เหนือหัวรับสั่งให้พวกฉันเนี่ยจับตาดูแกไว้
ใช่ จะไม่มีการสลับตัวเป็นครั้งที่สองแน่นางอ้ายนางขี้อิจฉา
เออรู้แล้วนะฉันไม่ไปก็ได้นั่งอยู่ตรงนี้นี่แหละ อย่ามาแตะตัวก็แล้วกัน
อย่าขยับเชียวนะไม่งั้น
รู้แล้วเว้ย
ทางนี้เพคะ พ่อ
อย่าพึ่ง
เดี๋ยวก่อนเพคะ
จะทำอะไร
ไม่ได้จะทำอะไรนะเพคะ แค่จะบอกว่า พี่พาติกาเขาสั่งเสียเอาไว้ว่าก่อนตาย เขาอยากจะคุยกับพระมเหสีเพียงลำพังเพคะ แต่ว่า ถ้าไม่ได้อยากทำตามคำขอ หม่อมฉันก็ไม่ได้บังคับนะเพคะ แค่ คำสั่งเสียของ พ่อพระมเหสีเองเพคะ
เจ้าพี่ ไม่เป็นไรหรอกเพคะ นั่นพ่อของเอื้อยนะเพคะ อีกอย่าง เราเปิดประตูไว้แบบนี้ก็ได้นี่เพคะ
ใช่เพคะ เปิดประตูทิ้งไว้ได้เลยนะเพคะ
ถึงอย่างนั้น ควรให้ทหารเข้าไปตรวจดูก่อนว่ามีอะไรไหม ทหาร
พระเจ้าค่ะ ไม่มีอะไรทุกอย่างปกติดีพระเจ้าค่ะ
เห็นไหม เสด็จเข้าไปได้เลยนะเพคะ ไม่มีใครกล้าทำอะไรหรอกเพคะ
พ่อ พ่อ พ่อเป็นยังไงบ้างจ๊ะ
เอื้อยลูกพ่อ
โธ่ พ่อจ๊ะ ต่อจากนี้ เอื้อยจะให้พ่อย้ายไปอยู่กับเอื้อยนะจ๊ะ เอื้อยจะดูแลพ่อเอง
เอื้อยลูกพ่อ
เอื้อยอยู่นี่แล้วจ้ะ เอื้อยอยู่นี่
ออกมาเดี๋ยวนี้เลย ไม่ต้องอยากรู้อยากเห็นนักหรอกไป
ฉันเป็นเมียพี่พาติกะนะ
นั่นแหละไป
ถ้าพี่พาติกะเขาตายขึ้นมาล่ะฉันก็ขอดูด้วยสิ
ไป
เจ้าไปอยู่กับอ้ายดีกว่า ทหารนำนางไปที
พระเจ้าค่ะ
เพคะ เบาสิ โอ๊ย โอ๊ย เบาสิวะ โอ๊ย โอ๊ย ทหารบ้า
นี่ทำอะไรอ่ะ
โอ๊ยตะคริวกินขาเนี่ยขยับไม่ได้เลยหรือไง เหลนักหนา
นี่นะด้วย
อย่าขยับ
รู้นะ นั่งหัวโดดนี่ไง นั่งขันจริง
พ่อจ๋า พ่อมีแรงลุกไหมจ๊ะ เอ้ยขอโทษ เอ้ยขอโทษที่มาช้า พ่ออย่าทิ้งเอ้ยไปนะจ๊ะ
เอื้อยลูกพ่อ
โถ พ่อไม่มีสติแล้ว พ่อ
เอื้อย พี่รู้สึกไม่ค่อยดีเลย เรากลับกันเถอะ เอื้อย เอื้อย
เพคะเจ้าพี่
ออกมาเถอะ พี่ตกใจแทบแย่ ออกไปจากตรงนี้กันเถอะ